เจอกันในเกมเกิดมาทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะ วันนี้ก็จะมาสุ่ม อ่า เอส เอส นะฮินาตะซาคางุจิ มีอยู่ สี่สิบเก้า ใบแล้วก็ เราสามารถแลกได้อย่างในตลาดนะซื้อมา
私は頼られ。
นี่ฮะ ใช้ใบนี้สิบใบ ก็มาจากการสุ่มนะฮะนี่ก็ซื้อมาเป็นห้าสิบไปก่อน เราก็จะไปสุ่มกัน ก็เริ่มกันที่ ตัวธรรมดาตัวม่วงฮะ เอาการันตีก่อน S สักใบมาโชว์เล่นๆนะฮะ ก็สุ่มกันไปก่อนนะครับ ทีละใบฮะ ห้าสิบสองใบเอาการันตีไปก่อน อันนี้ก็ข้ามไปน่าจะฟ้าแหละอ่ะฮะเห็นไหม แล้วก็เอาเป็นให้มันเป็นเลขคู่ครับสวยๆห้าสิบ ลงท้ายด้วยศูนย์จะได้เปิดทีละสิบใบไปเลยอันนี้ก็ข้ามไปก่อน แล้วต่อไปก็ห้าสิบครั้ง แต่อยากให้ออกมาก่อนนะครับมันจะได้ไม่ไม่เปลืองออกมาก นี่ก็สุ่มไป เหมือนเดิมเปิดหนังสือ ออกเป็นสีม่วงครับกดข้ามได้เลยครับสีม่วงไปต่ออีกสิบครั้งครับ ดูจากตรงนี้ไม่รู้เลยฮะต้องดูต้องมาดูในคัมภีร์นะโอ้สีม่วงกดข้ามไป มีเกือบหมดแล้วล่ะ เห็นว่าอัปเดตมาใหม่ตัวใหม่มาเต็มไปหมดเลย นี้ก็ยังไม่ถึงนะฮะไปเรื่อยๆครับเอาจนได้สีทองครับ อย่าบอกนะว่าจะการันตี โอ้โหสงสัยการันตีแล้วล่ะครับ ใช่ไหมอ่าชัดเจนการันตีถึงจะออก โอ้แต่ต้องแลกมาอีกหกใบมั้งอ่ะไม่เป็นไร คือออกเลย นี้ก็
あなた様に会えて
โอ้โซเอ
自分たちは幸運であります。
ได้มารอบแล้วก็เอามาอัพ อัพขั้นไป ถือว่าไม่ค่อยดีนะฮะได้ตัวซ้ำอยากได้ ช่างมันไม่เป็นไร เรามาที่ตัวหลักเลยดีกว่า เอส เอส นะฮะจะเป็นตัวแรกเลยครับของ ไอ ดี นี้ ที่จะมี skill เป็นไรไม่รู้ครับ ฟันยังไงไม่รู้เหมือนกัน สุ่มไปก่อนเลยฮะ ห้าสิบใบ ค่อยๆลุ้นไปครับ โอ้ยไม่มีทองมีทองเลยฮะ ม่วงกระจุยกระจายเลยต่อไป เอาไงครับผมเต็มที่ฮะเอาให้หมดครับ คือยังไงต้องได้ฮะวันนี้ยังไงก็ต้องได้ อือหือเอาก่อนบ้างไหมอะ เอาก่อนก่อนได้ไหมครับ เอาก่อนได้ไหมออกมาเลยได้ไหม กดแบบไม่ต้องรอ เฮ้ย ใช่ไหม ฮึบสีแดงเออม่วง ม่วงอีกแล้ว เออ อีกยี่สิบ ถ้าไม่พอเราก็ไปแลกมาเพิ่มอีกหกใบฮะโถ่เอ้ยกะว่าแบบ ห้าสิบใบ อุ้ยสีทองฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่สีแดงที่เราตามหา ก็ ดูว่าเป็นตัวอะไรฮะ
一族への恩恵は
โซกาครับผม
常に忘れません。
โอเคฮะ เหลืออีกสิบหกครั้งครับ อย่างน้อยก็ ห้าสิบ สี่สิบครั้งได้ S มาหนึ่งตัว ไม่ถึงการันตีแถมยังมีการันตี เอส เอส ติดไปด้วย รอบนี้อาจจะเป็นสีแดง เอส เอส เลยก็ได้ครับ โอ้โห แดงเลยฮะ แดง แดงเต็มตาผมเลย โอ้ย เต็มตาเลยฮะ ไป หมดฮะ แลกเพิ่มอีกหกใบ ก็สุ่มไปฮะ ทีละใบหกครั้ง แล้วค่อยๆไปแล้วกัน อย่าข้ามเลย จะแดงตอนไหน โอ้ย ฟ้าเลย เดทการันตีไหมเนี่ย ถึงจะออก อย่างน้อยก็ได้สีทองมาปลอบใจ ห้าสิบหกครั้ง ได้ทองหนึ่ง แดงหนึ่งก็ ไม่แย่ ถือว่าไม่แย่ ไม่แย่ แต่เรท ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สีแดงเนี่ย ไม่แย่ ไม่แย่ ไม่มีการันตีทำไงดีวะเนี่ยเกมนี้ โอ้ สีฟ้ารัวๆเลยครับ ไปครับไปถึงการันตีครับ วันนี้ยังไงก็ต้องแดงครับ สีแดงต้องมา ก็ยังไม่ใช่ครับ เหลือกี่รอบ เหลืออีกสองใบครับ สองครั้งก็การันตีแล้วฮะ โอ้ย โถ ว่าเป็นสีแดงเห็นไม่ใช่สีฟ้า โถเอ้ย สีม่วงเฉย ก็ตามสูตรครับ การันตีถึงจะออก มาแล้วสีแดงครับผม หลุดเลทนี่จบเลยนะ
君の町が
เออ นึกว่าจะหลุดเลทโถ
邪魔なの。だから潰すことにしたの。
แต่ว่าเอ๊ะ จะหลุดเลทได้ด้วยเหรอ มัน มีตัวเดียวในตู้ คงไม่หลุดเลทนะ ก็เดี๋ยวนะ ในตลาดรู้สึกว่าเราจะแลกชุดคลุมได้ไหม
私は頼ら
เหลือกี่รอบ อีกสิบสามครับ ก็ สุ่มไปสักอีกยี่สิบแล้วกันอันนี้
私は
ไป สุ่มอีกสักยี่สิบครั้งเพื่อเอาชุดคลุมวินเทอร์นะ สวยๆ จะทองก็ไม่ว่านะ แดงเลยก็ดีนะ มัน นะ ได้ไหม อีฟีดมาเท่ๆเลย อีฟีดอะ โชว์ให้คนดูหน่อยครับ ฮึบ อ่าฮะ อ่า โอเคฮะ ก็ ไม่เป็นไร ก็ครบแล้วครับ ชุดคลุมวินเทอร์ฮะ
私は頼
แลกมาได้สักทีครับ เอาไปใส่ให้ริโมรุเลยฮะ เปลี่ยนชุดเลย เท่ขึ้นเยอะ
私は頼られているのですね。
อืม ก็เดี๋ยวจะมาอัพฮินาตะแล้วก็เดี๋ยวไปลองกันนะฮะ ฮินาตะ อืม ดาบเจ็ดประกายฮะ